คลิปนี้มีแจกเพชรฉลอง สี่แสน sub สวัสดีเพื่อนๆชาว Garena Free Fire ทุกคนนะคะ อยากฟังเรื่องเมาส์มอย ก็มาดูช่อง Mouth Min ค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงการแข่งขัน Free Fire World Series แล้ว มีกิจกรรมใหม่เข้ามาเต็มเลยค่ะ ซึ่งก่อนที่จะเข้าไปดูเนื้อหากันเนี่ย ไปดูอัปเดตใหม่กันก่อนกับนักรบหัวขาวกับนักรบต่างแดนนะคะ เปิดให้ซื้อตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะเป็นวงล้อนะคะ มีทั้งชุดใหม่ หัวขาวแล้วก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชร ถ้าหากเราหมุนครบ สิบ ยี่สิบ สี่สิบ ก็จะมีไอเทมให้เราแลกรับได้เช่นกัน skin ปืน ยู เอ็ม พี ใหม่นะคะ Cardboard Animal ซึ่งมันก็เป็น skin ปืนที่มาคู่กับชุดที่อยู่ในตู้สุ่ม อี โว ถึงวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนนะคะ ซึ่ง skin สูงสุดของมันเนี่ยไปคล้ายกับซากุระเลย แต่แค่ลบต่างกันเฉยๆนะ ถ้าหากใครมีอยู่แล้วก็อาจจะไม่ต้อง และที่น่าสนใจก็คือ skin เสือนะคะ มันเพิ่มเจาะเกราะด้วย มาในส่วนของ Free Fire World Series นะคะ มีกิจกรรมเข้ามารัวๆ แล้วก็มีของแจกฟรีเยอะมาก เพราะฉะนั้นต้องตั้งใจฟังดีๆนะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยมันจะปรากฏเป็นไอคอนนะคะ อยู่ตรงมุมขวาบนของหน้าล็อบบี้ พอเรากดเข้ามาปุ๊บแล้วเนี่ยจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลย ถ้าหากเรากดเช็คอินนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเราอาจได้ลุ้นรับ skin Airboard ฟรีนะ อย่างสวยมากๆ ซึ่งกว่ามันจะได้นะคะ มันเป็นการสุ่มค่ะ สุ่มได้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ หก มิถุนายนเลย และก็มาถึงการปลุกพลังของแอนดรูร่างสองแล้วค่ะ พอเราจิ้มไปที่แอนดรูนะคะ มันก็จะมีภารกิจให้เราไปทำสะสมเพื่อปลดล็อกแต่ละขั้นไปเรื่อยๆ รวมถึงเก็บสะสมโทเค็นนะคะ ซึ่ง skill ร่างสองของแอนดรูที่ทราบมานะคะ มันจะเพิ่มความทนทานของเกราะและสามารถใช้ได้กับเพื่อนร่วมทีมแล้วด้วย เพื่อนเราอะโดนยิงเจ็บน้อยลง ยิ่งมีคนใส่เยอะก็ยิ่งเจ็บน้อยนะคะ นอกจากนี้นะคะ การสะสมโทเค็นเนี่ยก็ยังมีอีกวิธีนึงก็คือทำภารกิจรายวัน เมื่อสะสมโทเค็นครบแล้วเนี่ยก็มาแลกของรางวัลได้ รวมถึง skin ของรถบิ๊กฟุตฟรีๆ และถ้าหากเรามาในหน้าปลุกพลังนะคะ เราสามารถแลกของชุดตัวผู้หญิงได้ฟรีๆเลย แต่ภารกิจนี้เนี่ยจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราปลุกพลังของแอนดูแล้ว
Okay.
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีกิจกรรมภายในเว็บ และถ้าหากเราเข้าล็อกอินวันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ย เราจะได้รับชิ้นส่วนตัวละครของแอนดูร่างสอง รวมถึง skin กระเป๋านะคะ World Series สีทอง กิจกรรมแจกของฟรียังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ มันยังสามารถเอาโทเค็นนะคะ ไปแลกรับตั๋ว diamond ได้ถึง หก ใบนะคะ ถึงวันที่ หก มิถุนายน และถ้าหากเราชวนเพื่อนกลับมาเล่นได้เนี่ย ลุ้นรับเพชรสูงสุดถึง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะคะ และถ้าหากเราลงเล่นในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาถึง หก มิถุนายนให้ครบ หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีหรือ สอง ชั่วโมงเนี่ยเราจะได้รับท่าทางชูถ้วยรางวัลไปฟรีๆเลย แล้วอย่าลืมไปดูการถ่ายทอดสด Free Fire World Series ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาและ สามสิบ พฤษภาคมนะคะ เวลา สองทุ่มเป็นต้นไปได้ที่ช่อง YouTube Garena Free Fire Thailand ในส่วนของกิจกรรมก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ คิดว่าสายฟรีน่าจะถูกใจ และเราเข้ามาสู่ในเนื้อหาของเรากันเถอะกับผู้รอดชีวิตที่มาใหม่นะคะ มาโร่เพียงเติมครบแค่หนึ่งเพชรถึงวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้เนี่ยจะได้รับตัวละครนี้ไปเลยฟรีๆ ซึ่งพี่มินก็มีความรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่มีข้อจำกัดเยอะนิดนึงเนาะอาจจะเล่นยากไปสักนิดนึง พี่มินจะอัพถึงเลเวลสี่นะคะ กับความสามารถนะคะ ถ้าหากยิงศัตรูระยะไกลเนี่ย damage ก็จะเพิ่มขึ้นยิ่งไกลยิ่งยิงเจ็บค่ะ ถ้าหากศัตรูเนี่ยติดสถานะ mark หรือว่าเปิดจุดแล้วเนี่ยจะทำให้เพิ่มความเสียหายอีก สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว ซึ่งในเลเวลสูงสุดนะคะ จะเพิ่มความเสียหายถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ และถ้าหากศัตรูติด mark เนี่ยจะสร้างความเสียหายถึง สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งพี่มินก็จะมาทดสอบ skill ตัวละครกับพี่แม็กพี่ออยนะคะ ซึ่งครั้งแรกเนี่ยพี่มินจะไม่ใส่ skill ที่เกี่ยวกับการ mark มาเลยเนาะ โดยของแต่งปืนก็เป็นปลายสาม scope สอง ไม่ใช้ skin ปืนนะคะ ทดสอบในเลเวลสี่เนาะ เริ่มทดสอบกันที่ระยะ สิบ เมตรก่อนนะคะ ยิงไปโดนประมาณ แปด เก้า แล้วก็ สิบ นะคะ ต่อไปคือไม่มี skill ของมาโร่นะคะ ยิงในระยะ สิบ เมตร เหมือนกันได้ประมาณ แปด เก้า สิบ เช่นเดียวกันค่ะ มาดูในส่วนระยะที่ ยี่สิบ เมตรนะคะ ของมาโร่เนี่ยมีประมาณสัก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะคะ ส่วนฝั่งขวากลับมีมากกว่าค่ะ อันนี้คือไม่เข้าใจ ระยะ สามสิบ เมตรนะคะ อยู่ที่ สิบห้า สิบเจ็ด เนาะ อีกฝั่งนึงเนี่ย สิบเจ็ด รัวๆค่ะ แล้วก็มาทดลองในระยะ เก้าสิบ เมตรนะคะ ฝั่งซ้ายมือของมาโร่เนี่ย พบว่า damage สูงกว่าฝั่งขวาอย่างชัดเจนเลยนะคะ แบบสูงสุดถึงประมาณ ยี่สิบเจ็ด ได้เลย พี่มินก็เลยทำตารางสรุปนะคะ ถ้าหากไม่มี skill ที่เปิดจุดเนี่ย ระยะ สิบถึงสามสิบ เมตรเนี่ยแทบไม่เห็นผลเลย จะมีผลก็ต่อเมื่อ สี่สิบถึงหนึ่งร้อย เมตรนะคะ มาทดลองถ้าหากเราใส่ skill ของโมโคมาค่ะ ว่ามันจะสร้างความเสียหายได้เท่าไหร่นะคะ ประมาณ แปด เนาะในระยะ สิบ เมตรค่ะ มาทดสอบกันที่ ยี่สิบ เมตรค่ะ กลายเป็นว่า damage น้อยกว่าเดิมค่ะ อันนี้ bug หรือเปล่าเนี่ยมาที่ระยะ สามสิบ เมตรค่ะ อันนี้เกิดความแตกต่างนะคะ มี skill ของโมโคเนี่ยยิงแรงขึ้นค่ะ มาถึงระยะ สี่สิบ เมตรค่ะ ฝั่งที่ไม่ใส่ skill โมโคเนี่ยมีค่า damage น้อยกว่านะคะ และระยะ เก้าสิบ ค่ะ ตอนนี้พี่มินใส่ skill ของโมโคอยู่นะคะ แต่ว่ามันคลาดเคลื่อนค่ะ พี่มินเผลอไปยิงโดนหัวเนาะ ก็สรุปผลได้ประมาณนี้เลยนะคะ พอมี skill โมโคแล้วยิงแรงขึ้นจริงๆค่ะ แต่ช่วงแรกๆไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่แล้วถ้าหากเราใช้ skill mark ตัวอื่นเนี่ยจะมีผลกับมาโร่ไหม ครั้งนี้นะคะพี่มินทำพลาดเนาะก็เลยมาอัดใหม่กับน้องปอนใน clan อีกรอบหนึ่ง พิสูจน์กับตัวละครชิโร่ก่อนนะคะ ต้องให้ฝั่งนั้นยิงมาก่อน พอเรายิงกลับไปเนี่ย damage แรกที่แรงนี่คือมาจาก skill ของชิโร่นะคะ แต่พอยิงไปเรื่อยๆเนี่ยพบว่า damage เพิ่มจริงๆ เพราะฉะนั้นมีผลกับตัวละครชิโร่ค่ะ มาดูในส่วนของตัวละครครูค่ะ พี่มินกดใช้ skill แล้วมันไป mark ตรงแผนที่ก็จริงนะคะ แต่มันไม่ได้ mark ตรงตัวศัตรู เพราะฉะนั้น skill ครูไม่มีผลกับมาโร่นะคะ มาดูในส่วนของสัตว์เลี้ยงที่มีความสามารถเช่นเดียวกันกับเดกินะคะ พอลองใช้แล้วเนี่ย skill ของน้องมีผลกับมาโร่ค่ะ แถมยิงแล้วเจ็บกว่าชาวบ้านเขาอีกด้วย เพราะฉะนั้นค่ะเดกิมีผลนะ มาสรุปข้อจำกัดของมาโร่นะคะ ข้อหนึ่งคือต้องเสียช่องทักษะหนึ่งช่องเพื่อใส่ทักษะที่มีตำแหน่ง mark นะคะ แต่ใช้งานครูไม่ได้ใช้กับเดกิได้นะคะ ข้อสองต้องเป็น mark ที่เกิดจากตัวเราเท่านั้นเพื่อนยิงก็ไม่ได้นะ ข้อสามคือเหมาะกับการยิงไกลค่ะ สาย snipe น่าจะชอบเนาะยิงใกล้ไม่ช่วยอะไรค่ะ ข้อสี่ทักษะเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะชนิดของปืน skin แล้วก็ของแต่งนะคะ และข้อห้าสำคัญที่สุดคือระยะ สี่สิบ เมตรขึ้นไปถึงจะได้ประสิทธิภาพที่ดีนะคะ แต่ไกลเกินไปก็หลุด scope สถานการณ์จริงเนี่ยจะบอกว่าใช้ยากนะคะ เพราะศัตรูเขาก็ไม่ได้ยืนอยู่กลางที่โล่งเท่าไหร่ไงเขาก็หลบตามบ้านตามต้นไม้ แต่ถ้าถามว่าหนึ่งเพชรเนี่ยคุ้มไหมกับตัวละครนี้ก็คิดว่าประดับ ไอ ดี ไปเถอะเนาะดีกว่าไปซื้อตอนที่มันแพงกว่านี้นะคะ พูดถึงตัวละครนี้เนี่ยมันเล่นยากสำหรับมือใหม่ค่ะ แล้วตัวละครอันไหนล่ะที่เหมาะสมสำหรับมือใหม่นะคะสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่น วันนี้นะคะก็ไปดูกันกับตัวละครที่เหมาะสมสำหรับมือใหม่กันเลย ซึ่งมีทั้งหมด สิบสอง ตัวละครด้วยกันนะคะ ตัวละครแรกค่ะ ดาชาเรียกได้ว่าเป็นแม่พระของมือใหม่เลย เพราะว่ามีถึงสาม skill ด้วยกันนะคะ ข้อแรกเนี่ยก็คือช่วยลดความเสียหายหลังจากตกจากที่สูงนะคะ พี่มินเห็นพี่ฟิลเนี่ยชอบเสียเลือดบ่อยๆเนาะ ข้อที่สองนะคะ เวลาตกลงมาแล้วเนี่ยจะช่วยให้เราสปริงตัวได้ไวขึ้น ลดการ stun เอง และข้อที่สามนะคะ ช่วยลดแรงดีดของปืน ไม่จำเป็นต้อง scope ค่ะ ยิงได้แม่นขึ้น พูดถึงการยิงแม่นขึ้นเนี่ยก็มาตัวละครที่สองเลยค่ะ กับตัวละครลอล่านะคะ อันนี้ก็เหมาะกับมือใหม่ เพียงเราเปิด scope นะคะ ย้ำว่าตัวละครนี้ต้องเปิด scope จะทำให้ยิงแม่นขึ้น ไม่ว่าจะเป็นปืนอะไรก็ตามที่มี scope ใช้ได้หมดเลย ตัวละครที่สามฟอร์ดค่ะ ช่วยกันหมอกเนาะ บางทีเนี่ยเราอะวิ่งเข้าวงไม่ถูก ไม่รู้ว่าวงต้องวิ่งไปทางไหน ฟอร์ดก็จะช่วยลด damage ค่ะ เพราะพี่มินก็เคยไปตายนอกหมอกมาแล้ว ตัวละครที่สี่ค่ะ เคลลี่ก็ช่วยวิ่งเร็วเนาะ มีประโยชน์ทุกสถานการณ์อยู่แล้วค่ะ ตัวละครที่ห้าค่ะ แม็กซิมค่ะ ช่วยกินยากินเห็ดได้ไวขึ้นนั่นเอง ซึ่งมือใหม่เนี่ยช่วงแรกๆเวลายืนพันยาก็จะยืนแบบโต้งๆเลยไม่มีการย่อนะคะ เสี่ยงหัวโยกสุดๆ เพราะฉะนั้นแม็กซิมก็เหมาะสมค่ะ ตัวละครที่หกค่ะ คาเพลล่า จะช่วยทำให้เวลาเราปั๊มยาเนี่ยเลือดเด้งเยอะขึ้นนะคะ ถ้าหากใครมีเพื่อนร่วมทีมเป็นมือใหม่ก็เอาไปด้วยก็ดีค่ะ ตัวละครที่เจ็ดค่ะคือโมโค ช่วยบอกตำแหน่งถึงศัตรูนะคะ ตอนมือใหม่เนี่ยเราชอบหาศัตรูไม่เจอค่ะ หมุนไปทั่วเลยเนาะ การมีโมโคเนี่ยทำให้เรามองเห็นจุดที่เพื่อนยิงอยู่นะคะ รวมถึงขึ้นโชว์ในแผนที่ด้วย ตัวละครที่แปดค่ะ แอนดู ช่วยทำให้เกาะแข็งแกร่งมากขึ้นเนาะ ทนทานมากขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะบางทีเนี่ยมือใหม่อาจจะไม่รู้ว่าที่ซ่อมเกาะคืออะไรนะคะ เครื่องอัพเกาะคืออะไรก็ไม่รู้เนาะ ตัวละครที่เก้าค่ะ พาโลมา เพิ่มพื้นที่กระเป๋านะคะ เนื่องจากว่ามือใหม่ชอบหยิบมั่วค่ะ เก็บมั่วไปหมดไม่เคยทิ้ง อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน เอาเอายาเขาไปสองมานี่ อย่างเช่นกรณีนี้เป็นต้นนะคะ อะไรไม่เอาไอวอลเหรอ
เออตัวเองเอาไปกูเยอะจัด
<laughs> มินิทสิบเอ็ดลูกนะ เอายาก่อน
ได้ได้ยา
อ้าวนางกระเป๋าเต็มค่ะทุกคน อ้าว ก็เก็บได้แล้วนี่ มาถึงตัวละครที่สิบค่ะ เป็น skill แบบกดใช้แล้วนะคะ คือโคโนนั่นเอง เนื่องจากว่ามันกดง่ายค่ะ สำหรับมือใหม่ที่เขายังตั้ง ice wall ไม่ค่อยเป็นนะคะ การกด skill โคโนเนี่ยอาจจะง่ายกว่าการตั้ง ice wall เสียอีก และมันยังช่วยป้องกันปืนและระเบิดทุกชนิดเลยนะคะ ให้เราปั๊มยาได้ทันต่อมาตัวละครที่สิบเอ็ดค่ะ อาล็อกก็เป็น skill กดใช้แบบกดง่ายนะคะ แบบกดทีนึงแล้วเลือดเพิ่มขึ้นนะคะ ความเร็วก็เพิ่มขึ้นด้วย ซึ่งพี่มินคิดว่ามันกดง่ายกว่าการใช้งานของตัวละครเคเนาะ และตัวละครสุดท้ายก็คือตัวละครเซนค่ะ เวลาเจอศัตรูตั้ง ice wall เนี่ยเรากด skill เซนแล้วเราเจาะ ice wall ได้ไวขึ้น แถมยังเพิ่มเลือดแบบฉับพลันได้อีกด้วย ซึ่งเหตุการณ์ต่อจากนี้นะคะ จะเป็นการแสดงให้เห็นว่าตัวละครเหล่านี้ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอเนี่ยสำคัญกับมือใหม่ยังไง <laughs> มีคนมาจีบกันอะไรในที่ลับๆเนี่ย ตอนนี้ skill โมโคขึ้นแล้วค่ะ พี่ใช้ skill ของโคโน่และจังหวะนี้เราอาจจะใช้ตัวละครเซนนะคะ เจาะ ice wall ได้เร็วขึ้น ระหว่างจุกนี่อาจจะใช้ของอาล็อกนะคะ เพิ่มเลือดที่เลือดลด พอปะทะกันแบบนี้นะคะ ตัวละครแอนดูทำให้เกาะของเราทนทานค่ะ ไม่แตกง่ายเนาะ ถ้าหากเราอยู่นอกวงแบบนี้ตัวละครฟอร์ดกับตัวละครคาเพล่าเนี่ยจำเป็นสุดๆค่ะ คาเพล่าก็จะช่วยยื้อชีวิตนะคะ ไม่ให้ตายไว จังหวะนี้ก็แม็กซิมค่ะ ปั๊มยานอกวงไปเลย
อุ๊
โอ้ โอ้โห ครั้งนี้สาหัสมากค่ะ ซึ่ง skill ของคาเพล่าก็มีผลกับปืนฮิวด้วยนะ นางจะร้องทำไมเนี่ย <laughs> เก่งมาก เบียร์สังหารคนได้ สุดยอด มาดูในส่วนทักษะของสัตว์เลี้ยงนะคะ ตัวแรกก็คือน้องเพนกวินค่ะ จะช่วยฟัก ice wall ให้เราในยามที่เราไม่มี ice wall ติดตัว อย่างที่สองก็คือ skill ของนาคน้อยนะคะ เพิ่ม อี พี หลังใช้ยาเนาะ อย่างที่สามก็คือน้องเสือค่ะ เหมือนกับพาโลมาเลยบางทีเก็บกระสุนมามั่ว ตัวที่สี่ก็คือน้องชิบะนะคะ มือใหม่อาจจะไม่รู้ว่าตำแหน่งไหนนะคะ จะมีเห็ดขึ้น น้องชิบะก็จะช่วยได้ค่ะ ส่วนตัวที่ห้าก็คือมูนี่นะคะ อย่างที่พี่มินบอกเวลาที่มือใหม่ปั๊มยาส้มเกาะหรือกินเห็ดเนี่ยจะไม่ค่อยระวังตัวค่ะ มูนี่ก็จะช่วยลดความเสียหายหากโดนศัตรูยิง และอันสุดท้ายเนี่ยเสียดายมากเลยค่ะ มันคือโปลิง จริงๆโปลิงอ่ะเหมาะกับมือใหม่นะ แต่ตอนนี้มันไม่มีขายแล้วค่ะทุกคน ในส่วนของตัวละครที่เหมาะสมกับมือใหม่อ่ะก็มีเท่านี้เลยนะคะ มีทั้งหมด สิบสอง ตัวละคร แล้วก็ หก สัตว์เลี้ยงด้วยกัน ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้สลับกันใช้ได้ อ้าวตายเลย แล้วจะยิงทำหรือ
ไป
มันตายแล้ว
งั้นขึ้นรถกันเรา
โอ้โห รถอันนี้เนี่ยนะไม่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 อันอันรถนี้ไม่ดี
จะไปกับ
ถ้าตัวเองจะขึ้นหารถสปอร์ตไม่ก็รถกระบะ เฮ้ย แล้วมีตัวข้างหน้า อือหือ ยิงไปสิ โอ้ กระทะ โอ้ กระทะ กระทะวัดไหนเนี่ย โดนแต่กระทะ โอ้โห จุกหนีอย่างไวเลยนะ แบบนี้ต้องตาม เอ้า ไม่มีระเบิดซะงั้นน่ะ เข้าชาร์จก็ได้ อุ้ย โอ้ เดี๋ยว พี่ฟิวเล่น snipe เหรอ เอ้า มันหายไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ พี่ยังไม่กล้าเล่น snipe เลยนะเนี่ย โดนหัวแล้ว เบียดเล่น snipe เบียดเป็น เอ เค แล้วยิงมัน เอ้ย ตัวเองหลบก่อน อือหือ และแล้วก็มาถึงกิจกรรมแจกเพชรฉลอง สี่แสน sub ค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ครั้งนี้พี่มินจะแจกถึง สิบ รางวัล รางวัลละ ห้าร้อย เพชรนะคะ กิจกรรมถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนี้เท่านั้น กติกานะคะเหมือนเดิมเลย ข้อแรกกดติดตามช่อง Mouth Min นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกเป็นทั้งหมด อย่าลืมทำนะคะ บางคนอาจจะดูมานานแล้วแต่ลืมติดตามก็เป็นได้ ข้อที่สองค่ะ กดไลค์คลิปนี้นะคะ ตัวละครสำหรับมือใหม่ ข้อที่สามคือแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook นะคะ ตั้งค่าเป็นสาธารณะ ต้องเป็นรูปลูกโลกเท่านั้นนะคะ หลังจากทำครบทั้งสามข้อแล้วเนี่ย ให้มาเม้นชื่อเล่นในชีวิตจริงนะคะ เลข ยู ไอ ดี ในเกม และชื่อ Facebook นะคะ คนไหนชื่อซ้ำกัน ชื่อแบบมิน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 นี่มินสวยอะไรอย่างเงี้ย ให้วางลิงก์ไว้ได้เลยนะคะ เม้นให้อยู่ในคอมเมนต์เดียวนะคะ คนละหนึ่งเม้นเท่านั้น พี่มินจะสุ่มคอมเมนต์ด้วยโปรแกรมนะคะ แจกคลิปละ ห้า รางวัลจนครบ สิบ รางวัลนะคะ ทวนกติกากันอีกสักรอบค่ะ ข้อ หนึ่ง กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเลือกเป็นทั้งหมด ข้อ สอง กดไลค์คลิปนี้ค่ะ ข้อ สาม กดแชร์คลิปนี้ลงใน Facebook ตั้งเป็นแบบสาธารณะ ทำเสร็จแล้วมาเม้นบอกชื่อเล่นเลข ยู ไอ ดี และ Facebook ของตัวเอง น้องบางคนตั้งสาธารณะไม่เป็นนะคะ ให้เปลี่ยนไอคอนรูปเพื่อนเนี่ยติ๊กให้เป็นรูปสาธารณะที่เป็นรูปโลก เท่านี้พี่มินก็จะมองเห็นโพสต์ของน้องแล้วค่ะ และพี่มินก็ต้องขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนอีกครั้งนะคะ
Okay.
ที่คอยสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ช่องเมาส์มินมาโดยตลอด ไม่ว่าจะเป็นมาดูคลิปนะคะ มาเป็นเม้นแรก มาพูดคุย มากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็มาดู stream ด้วยพี่มินน่ะมีกำลังใจมากๆเลยค่ะในการทำคลิป น้องๆบางคนบอกว่าเออผมไม่ได้หวังเพชรหรอกมาดูพี่ก็พอแล้ว แต่พี่มินน่ะอยากให้ทุกคนเล่นค่ะ เพราะว่ามันเป็นการตอบแทนเล็กๆน้อยๆจากพี่มินนะคะ ขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปนะคะ ขอให้เป็นผู้โชคดีที่จะได้รับเพชรห้าร้อยเพชรไปสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Mouth Min กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่